สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะพระสมเด็จที่นำมาให้ชม ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ กรุใหม่บางขุนพรหม นะฮะ ที่เรียกว่าเป็นกรุใหม่ก็เพราะว่ามีตา ปั๊มอยู่ด้านหลังนะฮะเป็นตรา ของวัดใหม่อมตรส พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม ถูกออก จากกรุอย่างเป็นทางการในปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ โดยประธานฝ่ายฆราวาสก็คือ พลเอกประภาสจารุเสถียร ยศในขณะนั้น พระสมเด็จบางขุนพรหม กรุใหม่กับกรุเก่า เราก็แยกด้วย ถ้าองค์ไหนไม่มีตาปั๊ม ก็ ถือว่าเป็นพระกรุเก่า นะฮะ องค์ไหนมีตาปั๊มก็ถือว่าเป็นพระกรุใหม่ ไม่ว่า ลักษณะของทางกายภาพจะเป็นลักษณะแบบไหน มีขี้กุเยอะขี้กุน้อยหรือออกมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะฮะเมื่อไม่มีตาปั๊มก็ถือว่าเป็นกุเก่าทั้งสิ้น หรือออกมาในคราวเดียวกันหรือถูก ลักลอบ ขโมยออกมาก่อนหน้านั้นไม่กี่ปี ก่อนปีพศสองพันห้าร้อยนะฮะ สภาพขี้กรุ มีเยอะแต่ถ้าไม่มีตาปั๊มก็ถือว่าเป็นพระกุเก่า พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จ แม่พิมพ์ของวัดระฆังนะฮะเป็นพระสมเด็จยุคกลาง แม่พิมพ์ ยุคหลวงสิทธิการนะฮะสังเกตได้จาก ฐานสิงห์ตรงนี้นะฮะ เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ตรงหน้าอกแล้วก็การวางแขนตลอดจน พระพักตร์หรือพระเศียรนะฮะ เป็นลักษณะ ที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ สันนิษฐานว่าองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ที่สร้างมาแล้วแล้วก็ถูกนำไปฝากกรุ ฝากในเจดีย์เพื่อให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ตาม ความเชื่อโบราณนะครับ ลักษณะทางกายภาพนะฮะเนื้อเป็นสีขาว ผิวเป็นผิวหางกระเบน นะฮะ คราบกุ ก็จับติดพองาม ลักษณะของคราบกุในพระสมเด็จ บางขุนพรหมมีหลายรูปแบบนะครับ เนื่องจาก พระถูกเก็บไว้ในเจดีย์หลายตำแหน่งหลายโซนหลายพื้นที่นะฮะ ทั้งห่างน้ำทั้งใกล้น้ำ ทั้งที่ถูกน้ำท่วมถึง ห่างจากปล่องเจดีย์ที่เขาตกพระก็จะเป็นพระที่มีผิวพรรณสะอาดไม่มีขี้โคลนมาเกาะจับติด นะครับอันนี้ต้องเข้าใจไว้ด้วยนะฮะไม่ใช่ เราเคยเห็นตามรูป หรือ พระที่อยู่ในมือเซียนแล้วเขานำมาชี้ มาแสดง จะถือว่าเป็นพระที่แท้เพียงองค์เดียวในบางขุนพรหมก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่าลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ จะต้องมีหลายรูปแบบ องค์นี้ลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเราก็เห็นชัดเจนนะฮะตามขอบ นะก็มี ปูนงอกขึ้นมานะฮะแล้วก็ที่เน้นย้ำอยู่ประจำก็คือด้านหลังพระนะฮะเวลาเราวางความหน้าพระลงเราจะเห็นด้านหลังนะฮะ ลักษณะของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักจะไม่เป็นเส้นตรงนะฮะ องค์นี้ก็มีโค้งนิดๆนะครับ อันนี้เกิดจากการ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ของพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมซึ่งมี เอกลักษณ์เฉพาะนะฮะ มาดูด้านข้างนะฮะตรงขอบ เราจะเห็นขี้กรุฝังอยู่ตามรอยปริรอยแยกชัดเจนนะครับ พระองค์นี้บ่งบอกว่าเป็นพระที่ถูกตัดขอบด้วยมือนะครับ ด้านใน องค์พระก็นูนเด่นพอสมควรนะฮะ พิมพ์ทรงชัดเจนก็แสดงว่าเป็นพระที่กดพิมพ์ได้ลึกนะครับ ถึงแม้จะอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมเส้นสายต่างๆก็สมบูรณ์นะครับ ด้านนี้นะฮะ ขอบก็เหมือนกับด้านที่แล้วนะฮะก็คือมีรอยปริรอยแยก และก็มีขี้กรุฝังติดอยู่นะครับ ด้านในนะองค์พระเราจะเห็นเส้นชายจีวรชัดเจนนะครับ ฐานสิงห์ค่อนข้างจะใหญ่ นะฮะ แล้วก็พระเกศจรดซุ้มนะครับ ด้านหลังนะฮะผิว มีสูงมีต่ำนะฮะเป็นลักษณะของผิวหางกระเบน น้ำหมึกที่ปั๊ม ด้านหลังก็เป็น หมึกสีม่วงนะครับ แล้วก็มีร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมาทับน้ำหมึกทำให้สีเจือจางลงนะครับ ตำแหน่งนี้นะฮะน้ำหมึกจะเป็นปื้นแสดงว่าตอนกดพระ ตำแหน่งนี้จะเปียกน้ำนะฮะ น้ำหมึกก็เลยเป็นปื้นแบบนี้ สวดทรง ชัดเจนนะฮะไม่ใช่เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด อันนี้ก็ขอย้ำอีกทีนะฮะ ด้านหน้านะฮะพิมพ์ทรง ถ้าชำนาญแล้วก็ พอระบุได้ว่าเป็นพิมพ์ทรงของพระยุคกลาง ในยุคของหลวงสิทธิการ ภาพนี้ถ่ายด้วยกล้องการขยายสูงนะฮะเป็นภาพด้านหลังสังเกตดูผิวนะฮะ เนื้อนะฮะมีปูนงอกขึ้นมาสูงๆต่ำๆเป็นลักษณะของผิวหางกระเบนนะครับ เนื้อในจริงๆเป็นสีขาวนะฮะ ตามขอบก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏอยู่ชัดเจน ภาพนี้ถ่ายตรงบริเวณ ที่มี การปั๊มตาวัดนะฮะ สังเกตดูว่ามี หมึก ปั๊ม ทับขี้กรุเป็นบางส่วนนะครับ ปูนก็งอกขึ้นมาทับนะฮะอันนี้เป็นปูนที่งอกขึ้นมาใหม่นะครับสีขาวใสๆแบบนี้นะครับ พระสมเด็จในกรุบางขุนพรหมสีออกจะเป็นน้ำตาลแบบนี้มีจำนวนมากนะฮะก็เป็นเอกลักษณ์ของพระ ในกรุนี้ ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะสภาพแวดล้อมในเจดีย์นะครับแต่เนื้อในจริงๆองค์พระเป็นสีขาวนะครับ สังเกตดูเนื้อจริงๆเขานะเป็นสีขาวนะครับ ภาพนี้ก็แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตาม ขอบพระนะครับ เป็นจุดที่เราต้องมาพิจารณานะครับ ตรงนี้เป็นขี้กรุนะครับ ตรงนี้เป็นหัวไหล่ซ้ายนะฮะซอกรักแร้ แล้วก็เห็นขี้กรุจับเกาะติดนะครับ ตรงนี้นะฮะก็เหมือนลักษณะของพระ ของเซียนใหญ่บาง องค์ นะฮะที่นำมาโชว์ ก็เป็นลักษณะขี้กรุ ที่งอกขึ้นมาแล้วก็ สันนิษฐานว่ามีน้ำมันตังอิ้วงอกขึ้นมาด้วยผุดขึ้นมาด้วยนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ชัดเจนนะฮะ เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะแต่ว่า พระบางองค์บางโซนไม่มีลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่า พระสมเด็จบางขุนพรหมแท้ๆต้องมีแบบนี้นะครับ ก็อย่างที่อธิบายไปแล้วว่าลักษณะของทางกายภาพ แตกต่างกันไปแล้วแต่ โซนที่พระองค์นั้นถูกเก็บไว้ตำแหน่งไหนนะครับ เส้นซุ้มนะมีการเซตตัวชัดเจนนะครับ พื้นผิวด้านล่างนะฮะปูนงอกขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นก้อนเป็น นะฮะสูงสูงต่ำต่ำ ภาพนี้เป็นด้านบนด้านซ้ายนะครับ ดูพื้นผิวนะฮะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเห็นชัดเจน ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดนะฮะ ปูนงอกขึ้นมาเป็นก้อนก้อนก้อนนะครับ เนื้อมีการเซตตัว คราบกรุก็จับติดนะฮะสารพัดอย่างที่ลงไปเกาะติดอยู่ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาประสาน อันนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะเป็นตัวที่เราระบุว่าเป็นพระสมเด็จยุคกลางของ หลวงสิทธิการ ของหลวงสิทธิการนะฮะหัวฐานสิงห์ด้านขวาจะเชิดขึ้น นะครับแต่ด้านซ้ายไม่มีนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะฮะ ภาพนี้เป็นหัวเข่า ด้านขวาขององค์พระ พระยุคกลางจะไม่เห็นพระบาทซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าด้านซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ เส้นแขนนะมีการเซตตัวเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ พระอุระหรือหน้าอกนะฮะ ตรงนี้เป็นคราบกรุที่จับติดนะฮะ พระพักตร์นะฮะ มีการเซตตัวเนื้อพระเซตตัวเป็นก้อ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 นนะครับ มีความเป็นธรรมชาติสูงมาก ตอนนี้เรามาดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูงแบบสดๆกันนะครับ การดูพระบางขุนพรหมนะฮะต้องคอยปรับโฟกัสตลอดเวลานะฮะเพราะว่า พื้นผิวต่างๆ ไม่ราบเรียบนะฮะมีสูงมีต่ำ สังเกตดูปูนที่งอกนะฮะเป็นเม็ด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 นะครับ ตรงไหนก้อนใหญ่ก็แสดงว่างอกมานานแล้วนะฮะก้อนเล็กก็เพิ่งงอกนะครับ คราบกรุแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งของพระสมเด็จในกรุบางขุนพรหมนะครับ แต่ว่า อย่างที่บายมาแล้วว่าไม่ใช่มีแบบนี้แบบเดียวนะครับกรุ หรือลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ สังเกตดูขี้กรุนะฮะมีขี้ดินขี้ทราย เศษไม้ใบหญ้าเราเกาะจับติดนะครับ เนื้อพระจริงๆจะเป็นสีขาวนะฮะ มาดูตรงเส้นซุ้มตรงขอบนะฮะ สังเกตดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ สิ่งเหล่านี้นะฮะมนุษย์ไม่สามารถจะทำได้นะฮะ คำว่าพระสมเด็จแท้ไม่แท้นะฮะ มันเป็นการ พูดเพื่อเรื่องของการค้านะฮะ เป็นธุรกิจมากกว่านะครับ ถ้าคุณไป ปรึกษากับ นักสะสมพระสมเด็จแบบสายอนุรักษ์นะฮะ ก็จะได้รับคำตอบที่ชัดเจนกว่า คือแท้หรือไม่แท้นะฮะ แต่ว่า ถ้าคุณไปให้สาย พุทธพาณิชย์นะฮะ เพื่อหวังที่จะไปขายให้เขาเนี่ย คำตอบที่ชัดเจนก็คือไม่แท้ ก็เพราะว่าเขาตัดปัญหา เพื่อที่จะไม่ซื้อนะครับ เนี่ยมีกิ่งไม้ใบหญ้านะฮะ ตรงนี้เป็นเส้นธรรมชาตินะฮะ น่าจะเป็นเส้นของแคนไซต์ ใครมีพระสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่แบบนี้นะฮะ ก็พยายามเก็บอนุรักษ์ไว้เดิมๆนะฮะ อย่าไปล้างนะฮะ เพราะว่า ถ้าล้างปั๊บก็กลายเป็นพระที่ ดูยากนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะฮะ แล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ด้านหลังนะฮะ ผิวขององค์นี้ก็เป็นผิวหางกระเบนแล้วนะฮะ สังเกตดูความสูงความต่ำบนพื้นผิวนะฮะ ปูนงอกขึ้นมาเป็นเม็ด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 นะฮะ งอกทับน้ำหมึกด้วยนะฮะ น้ำหมึกก็ปั๊มทับขี้กรุเป็นบางส่วนนะฮะ ก็แสดงว่าพระองค์นี้ออกจากกรุมามีขี้กรุเจาะเกาะจับติดอยู่แล้ว แล้วก็ถูกปั๊มตาทีหลังนะครับ บริเวณนี้สีของน้ำหมึกเป็นปื้นนะฮะ แสดงว่าตำแหน่งที่ ปั๊ม ในขณะนั้นน่าจะมีความชื้น เดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตำแหน่งนี้นะครับ หยดน้ำยาลงไปแล้วนะฮะ เนื่องจากพระ บางขุนพรหม จะมีขี้ฝุ่นขี้ดินขี้ทราย เกาะจับติดนะฮะน้ำยาก็จะ กระจายไปเล็กน้อยนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่กระจายหายไปเลยนะครับ ฟองอากาศก็ขึ้นมางดงามนะฮะก็แสดงว่าเป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค ผ่านการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือการหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้าต่อนะฮะ มาดูเริ่มจากบริเวณหน้าอกนะครับ ตรงนี้เป็นแขนซ้ายนะฮะ ตรงนี้เป็นซอกแขน จะสังเกตว่ามีปูนงอกนะฮะมีขี้กุก็เกาะจับติด นะครับ เส้นแขนก็ มีการเซตตัวนะเป็นก้อนเป็นเม็ดนะครับ ภาพสีน้ำตาลของตังอิ้วนะฮะ ตรงนี้เป็นหัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร เส้นของแขนนะฮะขยุกขยิก เป็นธรรมชาติ หัวเข่าขวานะฮะ เราจะไม่เห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายเหมือนพระยุคปลายนะครับ ตรงนี้เป็นฐานบัวหรือฐานที่สองนะฮะ ภาพกุ กับติดนะฮะ มีสารพัดอย่าง ที่ดินขี้ทรายเศษลักเศษถาด กิ่งไม้ใบหญ้านะฮะ ทุกตำแหน่งนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพให้เราเห็นชัดเจน แต่ว่าเส้นสายต่างๆก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะ ไม่มีเส้นที่ขาดออกไป ตรงนี้ เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะฮะ ยุคกลาง เป็นยุคของหลวงสิทธิการนะครับ เป็นพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม ที่มีความงดงามเป็นเอกลักษณ์นะฮะ มีความเป็นธรรมชาติ ชัดเจนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ